สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดต Social ของน้องๆวง INTO วัน เหมือนเช่นเดิมค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าช่วงนี้น้องๆมาอัพรูปอัพคลิปอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยค่ะ น้อง Nine ก็มาอัพคลิปเท่ๆ เท่มาก ชิคมากค่ะทุกคน แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น วันนี้ไม่มีแผนอะไร แต่คิดว่าจะมีคนคิดถึง ฮ่าฮ่าฮ่า มาเจอทุกคน ฮิฮิฮิ INTO วัน วิดีโอเหวยปอของเกาชิงเฉิน แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปหล่อๆอีกนะคะ แคปชั่น I'm back ฮิฮิ น้อง Nine หล่อมากค่ะทุกคน ต่อไปนะคะน้อง Patrick ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น ผมหวังว่าสายรุ้งคู่จะทำให้คุณโชคดี สามารถทำข้อสอบได้และเขียนคำตอบได้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น วันนี้หยินเฮาหยีเป็นไพ่อะไร วันที่ สิบเอ็ด มิถุนามีเมฆมาก ผมได้ยินมาว่าถึงช่วงฤดูแห่งการจบการศึกษาแล้ว งั้นก็ขอแสดงความยินดีให้ทุกคนที่สำเร็จการศึกษานะครับ ดังนั้นวันนี้เลยเป็นไพ่ไฮสคูลครับ ลูกน้องแพทวัยมัธยมคือดีงามมากค่ะทุกคนฮอตมาก ฮอตไม่ไหวค่ะ ต่อไปนะคะน้องเคยหยีก็มาอัพรูปแคปชั่น พยายามถ่ายสี่รูป แฮชแท็ก อัจฉริยะด้านการเซลฟี่ ก็คือหล่อค่ะลูกถ่ายยังไงก็หล่อค่ะ แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น ล็อกอินมาแอคหล่อ แฮชแท็ก หนุ่มน้อยหล่อจริงๆ คือเอ็นดูน้องมากค่ะทุกคน แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น ด้านหลังคนหล่อก็คือหล่อจริงค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Liuyu ก็มาอัพคลิปแคปชั่น ฤดูกาลของฉันบทเพลงของฉัน รอคอยสายลมพัดผ่านหุบเขาในช่วงเย็น เมื่อลอยฟังเสียงกบร้องในบึงน้ำ มาดูสายลมแห่งฤดูร้อน เอ็ม วี Summer ของ Liuyu มาถึงแล้ว แฟนๆก็อย่าลืมไปฟังเพลงกันเยอะๆนะคะ ฟังแล้วผ่อนคลายมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Linmo ก็มาอัพรูปแคปชั่น โมเมนต์ของ Linmo วันนี้อยู่ที่โรงแรมน่าเบื่อมากเลยครับ จึงแยกเดินทางไปหางโจวเพื่อเก็บชาหลงจิงให้ตัวเองสักถุง ผมนี่เจ๋งจริงๆ เห็นแล้วอยากไปเก็บชาด้วยเลยค่ะ วิวดีดี แล้วน้องก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น ยินดีต้อนรับสู่ทุ่งของคนพื้นเมืองหยวนยูโจวแห่งนี้ แฮชแท็ก โอเอซิส แฟนๆก็อย่าลืมไปดูรายการที่น้องไปออกนะคะ ต่อไปน้อง Boyuan ก็มาอัพคลิปร้องเพลงแคปชั่น Boyuan cover เพลง Onion by อาสกะยัง แล้วก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น กลับบ้านจากเลิกเรียน วันนี้อุณหภูมิกำลังพอดีเลยครับ ต่อไปน้อง Jiayuan ก็มาอัพคลิปแคปชั่น ปลดล็อกวิธีการใช้งานไม้โยกไม้ที่ถูกต้องให้กับทุกคน แล้วคือตอนที่น้องดึงนั่นนี่ออก เราเหมือนแม่ที่มองลูก เพราะกลัวลูกทำของเล่นพังค่ะทุกคน คือลุ้นมากกลัวน้องทำพัง แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น แบดมินตันสักหน่อย พ่อหนุ่มนักกีฬาก็มาค่ะทุกคน ต่อไปนะคะน้อง AK ก็มาอัพคลิป vlog เพลง I hope we all have a bright future ที่น้องอัพลงไปก่อนหน้านี้นะคะ น้องก็มาพูดเกี่ยวกับเพลงนะคะ ตามไปดูคลิปเต็มๆกันค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Rikimaru ก็มาอัพคลิปแคปชั่น บันทึกการเต้นฉบับสมบูรณ์ของ Rikimaru ในที่สุดก็ได้เจอเหล่าอาจารย์แล้ว ซ้อมกันไปหลายเพลงเลยครับ ฮอตฮอต แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น นี่คือเพลงที่ผมคิดว่าอยากจะใช้เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ตอนนั้นก็ได้ออกแบบท่าเต้นไว้แล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้โพสต์ ตอนนี้ได้มาเต้นอีกครั้ง ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยและแบ่งปันให้กับทุกคน พวกคุณคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ น้อง Rikimaru มีความสุขกับการเต้นมากจริงๆค่ะ ชอบมองเวลาน้องเต้นมากเพลินมากค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Santa ก็มาอัพ ไอ จี Story น่ารักน่ารักกับน้องหมาค่ะ แล้วก็มาอัพคลิปน่ารักน่ารักด้วยค่ะ เหมือนเป็นคลิปออกกำลังกายเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ คนสุดท้ายน้อง Mika ก็มาอัพรูปแคปชั่น ฤดูร้อนกับสีขาว My Summer การร้องไห้คือเรื่องธรรมดาไม่ว่าสุขหรือเศร้า ทุกคนก็ร้องไห้ได้ และผมก็ไม่คิดว่าเราควรจะอดกลั้นมันเอาไว้ แต่ควรจะแสดงออกมามากกว่า ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน ทุกครั้งที่รู้สึกถึงอารมณ์ที่ล้นออกมา การโอบกอดความเศร้าช่วยให้ผมผ่านมันมาได้เสมอ และมันยังเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเริ่มทำดนตรีอีกด้วย ดังนั้นเรื่องดีๆก็สามารถเกิดขึ้นได้แม้จุดเริ่มต้นจะไม่ได้เป็นแง่บวกก็ตาม น้องก็มาในลุคคูลๆโทนสีขาวต้อนรับซัมเมอร์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคำพูดของน้องมากจริงๆค่ะ ประทับใจมาก และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย